ปลาเด้อ ปลาทับทิมค่ะ แล้วก็ปลาอื่นๆ อีกเยอะแยะ อุ้ย ตัวน้อยตัวใหญ่ได้ครบหมด หัวแดงๆ อยู่ โอ้ย นี่เจ้าของบ่อเพิ่นค่ะ นี่หมาคู่ใจอันนี้ น้องเมาค่ะ น้องเมา ปลาหลายหลายแบบอยู่ ปลาอยู่นี่นะ ที่เห็นๆ นี่ปลาทับทิม หลาย แต่มันมีค่อยโผล่ขึ้นเหนือน้ำ ค่ะ เนี่ย